AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอขอบพระคุณผู้นะคะให้โอกาสมา แชร์งานวิจัยที่ที่ทำเกี่ยวกุ้งนะคะ แล้วก็ ในเบื้องต้นเนี่ยไม่ไม่ค่อยแน่ใจว่าตัวเองได้โจทย์เรื่องของการพัฒนานะคะ แต่แนวคิดของทีมวิจัยของสวทช ก็คือถ้าเรายังแก้ปัญหาไม่ได้เราก็จะทำงานวิจัยต่อไปค่ะ จากโจทย์ที่ท่านให้เรานะคะ โอเค กันนี้ วันนี้ขออนุญาตมาคุยว่าเอ๊ะเราทำอะไรกันอยู่นะคะ ต่อจากพี่เจี๊ยบ ซึ่งพี่เจี๊ยบให้แนวทางมาตรการเพราะฉะนั้นสิ่งที่นักวิจัยทำช่วยสนับสนุนกรมประมงนะคะ หน้าที่ของเราคือสนับสนุนกรมนะคะ แล้วก็เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งทุกท่านนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นมาตรการละ แล้วเราจะเข้าไปช่วยในการทำงานนั้นอย่างไรนะคะ ขออนุญาตคุยเรื่อง NSTDA นิดนึง จริงๆ ตอนแรกพี่น้อยหนาให้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แต่ไม่เห็นต่างชาติเลยนะคะ มีไหมคะ Anyone is foreigner? No. โอเค เพราะฉะนั้นขอโทษที่เป็นภาษาอังกฤษมานะคะ หน้าที่ของสวทชนะคะ เราเป็นขุมพลังด้านขององค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมนะคะ เพราะฉะนั้นเรามีนักวิจัยจำนวนมากอยู่ที่นั่นนะคะ ปัจจุบันเรามี หกร้อยแปดสิบ พี เอช ดี นะคะ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสอง Master นะคะ แล้วก็มีประมาณ หนึ่งพัน ท่านที่เป็นปริญญาตรี เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าที่สวทช มีผลงานวิจัยจำนวนมาก มีนักวิจัยที่เก่งกาจในหลาย ๆ เรื่องนะคะ อาจารย์ที่คณะทรัพย์นะคะ หรือมอ เรา welcome collaboration ทุกรูปแบบนะคะ เพื่อจะสนับสนุนมหาวิทยาลัยนะคะ และขออีกนิดนึงนะคะ ไอ้หกร้อยแปดสิบ พี เอช ดี นี่นะคะ มาจากศูนย์แห่งชาติทั้งหมด ห้า ศูนย์มาอยู่รวมกัน ศูนย์ที่หนึ่ง Biotech นะคะ ศูนย์พันธุ พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ เราเรียกตัวเองว่า Biotech นะคะ พี่พี่มาจาก Biotech นะคะ MTech Material Medtech ไอ้ Metal and Material Science นะคะ NECTech Electronic และ Computer Nanotech Nanotechnology นะคะ แล้วก็ศูนย์แห่งชาติอีกศูนย์สุดท้ายคือ Energy Technology ทั้งหมดนี้รวมกันเราเรียกพวกเราว่า สวทช นะคะ โอเค สัตว์น้ำไม่ต้องพูดถึงค่ะ โอกาสยังมีอีกเยอะ น้ำในโลกนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ พื้นที่มากมายมหาศาลนะคะ offshore technology ไปเลี้ยงกุ้งกลางทะเล ไปเลี้ยง ขอโทษ ยังไม่ใช่กุ้ง ยังเป็นปลานะคะ กลางทะเลมีเยอะแยะมากมาย จีนมี offshore บ่อที่อยู่รอบข้างนอก ปัจจุบันมากกว่า สอง ล้านบ่อนะคะ ทายว่าประเทศไทยมีกี่บ่อคะ เดี๋ยวเดี๋ยวกรมว่าเราพูดผิด เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีเหล่านี้ยังพัฒนาขึ้นไปได้เพื่อที่จะเลี้ยงสัตว์น้ำนะคะ เอฟ ซี อาร์ ไม่ต้องพูดถึง ถ้าพูดถึงวัววัวนะคะ ใส่อาหาร หกจุดแปด กิโล ได้เนื้อกลับมากิโลเดียวนะ ใส่อาหารให้ปลาหรือกุ้ง หนึ่งจุดหนึ่ง กิโล ได้อาหารกลับมา หนึ่ง กิโลนะคะ เพราะฉะนั้นความเป็นสัตว์น้ำเนี่ยยังมีโอกาสให้พัฒนาอีกสูงมากนะคะ ประเทศไทย from farm to fork กุ้งทะเลนี่ครบวงจรนะคะ แต่ยังไงก็ตาม ดรเจี๊ยบก็จะแสดงให้เห็นว่าการผลิตแนวโน้มลดลงเนาะ ในความคิดเห็นของตัวเองมี สาม เรื่องที่เป็นปัญหาหลักที่ทำให้การผลิตสัตว์กุ้งลดลงนะคะ อันที่หนึ่งคือเรื่องโรคนะ แต่เรื่องโรคเนี่ยมันไม่ใช่เกิดขึ้นจากตัวเชื้อโรคนะ มันเกิดขึ้นจากการบริหารจัดการการเลี้ยงของของผู้ประกอบการนะคะ environmental change มีบ้างฝนตกในเวลาที่ไม่ควรในหน้าที่ไม่ควรตกหรือร้อนเกินไปหรืออะไรนะคะ อันที่สามการเข้าไม่ถึงเทคโนโลยีของผู้ประกอบการขนาดเล็กหรือขนาดขนาดขนาดกลางนะคะ แต่วันนี้สิ่งที่จะมาโฟกัสคือเรื่องของโรคระบาดอย่างที่ได้รับมอบหมายนะคะ ทีนี้ขออนุญาตพูดถึงโรคระบาดในสามกลุ่มนะคะ คือโรคของแบคทีเรีย โรคของไวรัส แล้วก็โรคของเชื้อรานะจะยกตัวอย่างเรื่องของแบคทีเรียก็เป็นกลุ่มใหม่ๆที่เข้ามา แล้วก็เราทำงานวิจัยเพื่อจะป้องกันโรคเหล่านี้นะ เช่นโรคกุ้งตัวใสนะคะ transparent translucent post larva disease นะคะกุ้งตัวใส อันที่สอง viral disease ตัวที่เราต้องทำอยู่เสมอแล้วมันไม่เสร็จสักทีคือตัวแดงดวงขาวนะคะ และตัวที่สามคือเชื้อราที่เป็น อี เอช พี สิ่งที่เราทำอยู่ขณะนี้แล้วก็อาจจะยังไม่เคยเผยแพร่ที่ไหน แต่วันนี้จะมาคุยให้ฟังนะคะ ในเรื่องของ bacterial disease ก็จะเป็นเรื่องของ phage ที่เมื่อกี้ดรเจี๊ยบพูดนะ แต่เราจะมีวิธีคิดในเรื่องของ phage ที่แตกต่างไปนะคะ เราเรียก phage ชนิดนี้ว่า shrimp guard อันที่สองเป็นเรื่องของแนวคิดของระบบภูมิคุ้มกันต่อเชื้อก่อโรคที่เป็นไวรัสในกุ้ง สิ่งที่เราค้นพบใหม่มันทำให้เรามีความหวังว่าเราจะสามารถพัฒนาสายพันธุ์กุ้งต้าน white spot ได้ ซึ่งเดี๋ยวจะคุยให้ฟังนะคะ สุดท้ายเชื้อรา จริงๆเราทำงานวิจัยเกี่ยวกับเชื้อรา อี เอช พี เยอะมากนะคะ ปัจจุบันตีพิมพ์ไป ยี่สิบ กว่า paper แล้ว ก็ยังแก้ไขไม่ได้ <laughs> เราก็ทำต่อค่ะ ตอนนี้เราทำถึงวัคซีนป้องกันโรค อี เอช พี นะคะ ซึ่งอาจจะเกิดจากการที่ผู้ประกอบการมีการเลี้ยงกุ้งในหลายรูปแบบเนาะ โอเคมาที่แบคทีเรีย disease ตัว แบคทีเรีย disease ก็มีหลายตัวนะคะ ตัวที่เป็น translucent post larva disease กุ้งตัวใสเนาะหรือบางครั้งก็เรียกว่ากุ้งแก้ว ต่อมาเป็นกุ้งตัวซีดนะฮะ pale shrimp disease หรือแม้กระทั่งการรายงานว่ามี Appen แบคทีเรียตัวใหม่ๆเกิดขึ้น ทั้งหมดนี้เป็น Vibrio ทั้งสิ้นนะคะ แนวคิดของเราก็คือจริงๆทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยถ้าตามผลงานวิจัยเราคิดว่าเรามีผลงานวิจัยมากพอที่จะแก้ไขปัญหาโรค Vibrio เหล่านี้แล้วนะคะนั้นสิ่งที่เรามองใหม่อ่ะยกพี่ยกยกตัวอย่างเช่นนะคะเราเข้าใจว่า Appen เกิดจากอะไร กลุ่มทีมวิจัยของเราก็เป็นทีมวิจัยแรกที่เห็น ค้นพบว่ามันเกิดจาก toxin ที่เป็นโปรตีนนะคะแล้วก็ Per เอ บี ถ้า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 ท่านที่คุ้นเคยก็จะรู้ว่ามันเป็น toxin สองตัวที่ต้องออกฤทธิ์ร่วมกันนะคะหรือแม้กระทั่ง ที พี ดี เจ้ากุ้งตัวใสจริงๆผลจากการตรวจวิเคราะห์ในของเราก็พบว่าเจ้ากุ้งตัวใสเนี่ยไม่ใช่เกิดจากแบคทีเรียอย่างเดียวนะอาจจะเกิดจากเชื้ออื่นๆก็ได้แต่มันทำให้กุ้งไม่กิน ไม่กินอาหารไม่กินอาหารตัวลำไส้ก็ใสนะไม่มีอาหาร เราเราก็จะต้องเรียกว่ากุ้งตัวใสได้เนาะ อ่ะอันนี้ก็เป็นงานวิจัยอันหนึ่งที่เรากำลังเราเราทำเสร็จแล้วนะฮะแล้วก็พยายามจะอธิบายว่าโรคกุ้งตัวใสไม่มีในประเทศไทยนะถ้ามีก็จะมีในลักษณะที่กุ้งไม่กินอาหาร ตอนนี้ เวลาเรื่องของ Vibrio มันเป็นปัญหาที่เรื้อรังนานๆสิ่งที่ต้องคิดก็คืออาจจะมีผู้ประกอบการบางท่านใช้ยาปฏิชีวนะนะคะ เราต้องทำสองเรื่องไปพร้อมๆกันที่หนึ่งลดการเกิด Vibriosis หรือเจ้า Vibrio infection ให้ได้นะฮะแต่ในเวลาเดียวกันก็ต้องคิดถึงการใช้ยาทำให้เกิดปัญหาอันหนึ่งที่สำคัญมากเลยคือเรื่องเชื้อดื้อยา เชื้อดื้อยา ตอนที่เราใช้ยากับสัตว์ที่เป็นอาหารไม่ว่าจะเป็นสัตว์บกหรือสัตว์น้ำเราอยากให้มัน หายจากโรคนั้นๆแต่จริงๆแล้วมันทิ้งร่องรอยของเชื้อบางตัวที่มันดื้อยาอยู่นะฮะ เชื้อดื้อยาหนึ่งตัวแบคทีเรียหนึ่งตัวเนี่ยหนึ่งชนิดพัฒนาตัวเองให้เป็นเชื้อดื้อยาเสร็จสิ้นเลยดื้อดื้อยาสมบูรณ์หกเดือน ยาชนิดใหม่ๆที่จะแก้ไขปัญหาแบคทีเรียในคนใช้เวลาเท่าไหร่ในการพัฒนาฮะ สิบปีเป็นอย่างต่ำ เพราะฉะนั้น ถ้า เชื้อดื้อยานั้นเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลแล้วก็โดนเด็กหรือผู้สูงอายุติดเชื้อดื้อยาสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือโอกาสที่เขาจะหายจะน้อยมาก จากการคำนวณพบว่า นี่มันไม่ pointer ไม่ได้ สองพันห้าสิบ จะมีคนถ้าเราไม่ทำอะไรเลย จะมีคนตายจากเชื้อดื้อยาประมาณ สิบ ล้านคน ทุกปีต่อจากต่อจากปีนั้นนะคะถ้าเราไม่ทำอะไรเลย แล้วก็จากการ วิเคราะห์ของ ดับเบิลยู เอช โอ ก็พบว่า
วันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆนะครับมาแจ้งกันนะครับ สมัครสมาชิกนิตยสาร AQUABIZ นะครับ สอง ปีจากราคาเต็ม สองพันสองร้อย บาท เหลือเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับ เพียงสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้เลยครับ เท่านั้นยังไม่พอยังท่านยังจะได้รับชุดตรวจสีย้อม อี เอช พี ใต้กล้องจุลทรรศน์นะครับผม หนึ่ง ชุดตรวจได้ หนึ่งร้อย ครั้งนะครับจำนวน หนึ่ง ชุดไปตรวจที่ฟาร์มนะครับสำหรับคัดกรอง อี เอช พี ในฟาร์มของท่านนะครับ รีบหน่อยนะครับ ของมีจำนวนจำกัดนะครับผม
เชื้อดื้อยาที่เกิดจากอาหารสัตว์ที่เป็นอาหาร มีส่วนสำคัญที่ทำให้เชื้อดื้อยาเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เรามาคุยกันก่อนประเทศไทยเองก็จำเป็นจะต้องระวังเชื้อดื้อยาพวกนี้นะคะ งั้นสิ่งที่นักวิจัยเริ่มมองใหม่แล้วว่าเอ๊ะถ้าเราไม่ให้ผู้ประกอบการใช้ยาใช้อะไรดี มีมี bacterial eater ตัวกินแบคทีเรียอยู่ตัวหนึ่งเราเรียกมันว่า phage phage หรือ phage ก็ได้นะฮะ ฟอฟอฝาสระอาดอเด็กเนี่ยค่ะ phage เนี่ยนะฮะไอ้ phage เนี่ยมันดีตรงไหนรู้ไหมฮะ มันกินแบคมันมันจะไปวิ่งไปหาแบคทีเรียตัวที่มัน จะกินอ่ามันจะคู่กันแบบ specific มากจำเพาะเจาะจงมากนะ มันจะวิ่งไปหา Vibrio สมมุติว่ามันจะกิน Vibrio para มันจะเข้าไปกิน Vibrio para จนหมด เมื่อมันกินหมดตัวมันก็จะตายเพราะมันมีอาหาร นี่คือข้อดีของ phage นะฮะที่เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า specificity มันสูงมากนะอ่าแล้วมันก็จะไป lytic activity มันจะฆ่าแบคทีเรียด้วยการทำให้แบคทีเรียมันแตก ตัวมันเองก็จะอยู่ไม่ได้เมื่อครบแล้ว แต่มันจะกินไปเรื่อยๆค่ะกินจนหมดเลยนะฮะโอเคเพราะฉะนั้นตัวมันเขาเรียกว่ามันมันมันเพิ่มจำนวนด้วยตัวเอง แต่เมื่อไหร่อาหารหมดมันก็หมดด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นความ safety หรือความปลอดภัยของมันมีสูงมาก เราก็เลยเลือกตัวนี้มาทำงานวิจัยเพื่อจะเอามาแทนยาปฏิชีวนะนะคะเราก็ได้ทุนวิจัยจากแคนาดาปริมาณมากนะคะเพื่อจะมาคุยเรื่องนี้ แต่เราคิดว่าในทีมวิจัยทีมวิจัยเรื่อง shrimp guard มี สิบแปด ท่านนะคะ อาจารย์นักวิจัยบอกว่าเอ๊ะมี phage ไปตัวเดียวไม่น่าไม่น่าได้ ต้องไปหลาย ๆ ตัว phage ต่อ para phage ต่อ vulnificus อาจิโนไปด้วยกันพร้อม ๆ กันนะคะ แล้วต้องมีสารกระตุ้นภูมิ หรือสารกระตุ้นภูมิเข้าไปพร้อม ๆ กับ phage เพราะว่าระหว่างที่กุ้งมันติดเชื้อแบคทีเรีย phage ก็ฆ่าไปฮะแต่ไอ้กุ้งตัวนั้นมันอ่อนแอละ เราต้องกระตุ้นละ เราต้องให้อาหารสารเสริม เช่นเบต้ากลูแคน ซึ่งทั้งสาม component เนี่ยค่ะไม่ว่าเป็น beta glucan E lysozyme หรือ Vibrio antigen เป็นงานวิจัยของนักวิจัยที่ สวทช เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นชุดใหม่ที่เกิดขึ้น เสร็จแล้วเราก็มีนาโนเทคมาหุ้มไปทั้งหมดเลยค่ะ ไปพร้อมกันให้กินในลักษณะที่จะเป็นการให้กินนะคะ ก็หวังว่าจะคราวหน้าจะมาคุยว่ามันเสร็จถึงไหนแล้ว ตอนนี้ทุก component เสร็จละกำลังพยายามจะผสมกับอาหาร แล้วลองดูว่าสามารถจะฆ่าเชื้อได้ดีขนาดไหนนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่า shrimp guard นะ ต่อมา white spot ค่ะ white spot syndrome ไวรัสนะคะ งานวิจัยนี้เกิดขึ้นจาก ขออนุญาตไปอีก ตอนนี้มันมีจีโนมของเชื้อเอ้ยจีโนมของกุ้ง เผยออกมาละ หมายความว่าเขาทำเสร็จแล้ว จีโนมก็หมายความว่าเป็น ดี เอ็น เอ ของกุ้งครบชุด เมื่อเราเข้าไปดู ดี เอ็น เอ ของกุ้ง ไม่ว่าจะเป็นกุ้งขาวหรือกุ้งดำนะคะ เราพบสิ่งที่น่าสนใจมากคือ มันมี ชิ้นส่วนของไวรัสแทรกอยู่ ใน ดี เอ็น เอ ของกุ้ง แทรกไว้เต็มเลย เราใช้เวลาเยอะเลย อาจารย์ทิมเป็นคนแรกที่คุยถึงเรื่องนี้ในปีประมาณสัก สองพัน นะคะ ปัจจุบันนี้ สองพันยี่สิบหก แล้วนะคะ เราเริ่มเพิ่งเริ่มจะเข้าใจมัน มันเสียบเข้าไปเยอะเลย มันเสียบทำไมฮะ ตอนนั้นเราไม่เข้าใจว่ามันเสียบทำไม แต่ตอนนี้เราพอจะเข้าใจว่ามันเสียบเพื่อจะเป็นการจำให้ได้ว่าอีไวรัสตัวนี้มันเคยมาแล้ว มันเคยเข้ามาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาพูดถึงคนหรือ vertebrate เนี่ย เราบอกว่าเราจะจำโควิดได้ เพราะว่าเราจำโปรตีนที่เป็น เขาเรียกอะไรคะ spike กันนะคะของโควิดได้ แต่กุ้งเก่งกว่านั้นค่ะ มันไม่จำโปรตีน มันจำ nucleic acid อันนี้สำคัญเนาะ ซึ่งเป็นอะไรที่เราตื่นเต้นมากนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้แล้วมีไวรัสเต็มเลย เอ้ยมีชิ้นส่วนของไวรัสเต็มเลยอยู่ในกุ้งนะคะ Professor ทิมนะคะ ซึ่งเป็นหัวหน้าทีมงานวิจัยของเรานะคะ อาจารย์ก็บอกว่า เอ๊ะ ถ้างั้น น่าสนใจละ เป็นไปได้ไหมว่า มันอาจจะมีบางชิ้น ที่แบบเสียบเข้าไปปุ๊บ กุ้งทนต่อการติดเชื้อไวรัสชนิดนั้นๆเลย เพราะมันจำได้แล้ว มันต้องมีสักชิ้นนะคะเราก็คิดเวอร์เวอร์วังขึ้นมาประมาณหนึ่งว่านี่คือสิ่งที่เราพยายามจะพิสูจน์ว่ามันมันใช่นะคะ ผลการทดลองบอกเราว่าเอ้ยมันมีจริงๆ เริ่มจาก ไอ เอช เอช เอ็น วี อ่าโอเค ไม่เป็นไรข้างข้างนี้นะคะ ก็จะเห็นว่ามันมีชิ้นใน พี ซี เจ็ด ซึ่งเป็นโครโมโซมของของกุ้งนะคะ มีเชื้อมีชิ้นส่วนของ ไอ เอช เอช เอ็น วี แทรกอยู่นะคะ ก็ตีพิมพ์ไปแล้วหนึ่งนะคะ แต่สิ่งที่เก๋กว่านั้นก็คือ ใน white spot ค่ะ เวลามันแทรก white spot เนี่ยสามร้อยห้าสิบ กิโลเบส ใหญ่มหาศาลนะคะ แต่มันเลือกแทรกอยู่ชิ้นเดียวค่ะ ที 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 แทรกอยู่อย่างนั้น ลูกบน เส้นเดียวเลยนะคะแกนแกนแกน X เนี่ยเป็น sequence ของ white spot สามร้อยห้าสิบ แต่มีชิ้นเดียวอยู่ที่ประมาณ สองแสน กว่า แทรกอยู่อย่างนั้นนะฮะมาขยายให้ดูข้างล่างก็จะเป็นชิ้นประมาณนี้ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย base pair นะคะคำถามคือถ้ามันคิดจะแทรกชิ้นนี้มันมีความหมายว่าชิ้นนี้มีความสำคัญต่อการป้องกันการติดเชื้อไวรัสของตัวมันเองหรือเปล่านะคะ อ๋องานวิจัยนี้สำเร็จได้ด้วยความร่วมมือกับ National Aquaculture Group ที่ซาอุดีอาระเบียนะคะเพราะเขามีสายพันธุ์กุ้งทนโรคนะคะ ก็ปรากฏว่าเอาแม่ที่มีอีชิ้นพันสี่กับพ่อที่มีมาลอง mate ไอ้มาลองผสมพันธุ์กันดูนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ลูกที่เป็นสีส้ม กราฟนู้นนะคะ มีอัตรารอดหลังติดเชื้อ white spot สูงขึ้น กว่าพ่อแม่ที่ไม่มีไอชิ้นนี้อยู่ ผลการทดลองอย่างนี้บอกว่ามีความเป็นไปได้ที่เราจะพัฒนา สายพันธุ์ที่ต้านไวรัสตัวแดงดวงขาวได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอดนะคะถึงวันนี้เราทำได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอด เพราะฉะนั้น โดยสรุปนะคะถ้าเราเข้าใจว่าไอ้ชิ้นนี้มันแทรกเข้าไปทำไมแล้ว ชิ้นไหนที่มันแทรกมากที่สุดสิ่งที่เราจะได้ในอนาคตนะคะที่หนึ่งคือเราสามารถพัฒนาสายพันธุ์ที่เป็นไวรัส resistant ได้ อาจจะไม่ใช่เฉพาะ white spot อาจจะคิดถึงตัวอื่นได้ด้วยตอนนี้เมื่อใครเข้ามาไม่มีปัญหากับเราแล้วเรามีไอเดียที่จะทำไงนะฮะและอันที่สองคือถ้าเราเข้าใจกลไกทั้งหมดที่มันดูยุ่งๆข้างบนเราอาจจะสร้าง antiviral วัคซีนได้ในอนาคต คือถ้าถ้าถ้าท่านไหนอยากจะคุยเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อหลังงานได้นะคะ โอเคจบจบไปค่ะ white spot จบ ตอนนี้ขอแตะ อี เอช พี สักนิดหนึ่งนะคะ อี เอช พี เมื่อกี้เจี๊ยบคุยหน่อยๆก็จริงๆเป็นความร่วมมือกับกรมประมงนะคะ ที่เราไปสกรีนร่วมกับกรมหลังจากที่ อี เอ็ม เอส จบลงนะคะเราพบว่าสิ่งที่เซอร์ไพรส์ที่สุดคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของบ่อสีเหลืองๆที่เราไป survey นะ ติดเชื้อ อี เอช พี ณ วันที่ อี เอ็ม เอส ลง อี เอช พี ก็โผล่ขึ้นมานะคะ อันนี้เป็นงานวิจัยที่ทำเกี่ยวกับ อี เอช พี มากเลยนะคะซึ่งมีความหมายว่าจริงๆเราเข้าใจมันแล้วล่ะแต่ผู้ประกอบการอาจจะเป็นความผิดของนักวิจัยที่ไม่ทราบว่าผู้ประกอบการยังไม่สามารถเอ้ยยังยังยังมีปัญหาเรื่องของ อี เอช พี อยู่นะคะแต่ก็ตามวันนี้สิ่งที่เราทำก็คือ อันนี้เป็นเป็นเป็นรูปที่อธิบายว่าเราเข้าใจมันมากน้อยแค่ไหนละเราเข้าใจว่ามันเข้าไปเพิ่มจำนวนในเซลล์ใช่ไหมคะพอเซลล์มันมี อี เอช พี จำนวนมากมันก็แตกออกเซลล์แตก อี เอช พี สปอร์ก็ไหลเข้าไปใน intestine ในลำไส้แล้วก็ปล่อยเป็นสปอร์ในขี้ออกมาในน้ำแล้วก็อันนะระบบ กระบวนการติดเชื้อก็ขยายวงกว้างนะคะเพราะมันไหลเข้าปาก แล้วก็เราก็มีวิธีการที่บอกว่าควรจะทำยังไงตั้งแต่ hatchery ถึงบ่อพักนะคะว่าควรจะทำยังไงกับแต่ละ ขั้นตอนการเลี้ยงนะคะซึ่งซึ่งได้น่าจะ present ไปในหลายๆเวทีแล้วนะคะแต่สิ่งที่เป็นงานใหม่ของเราก็คือเมื่อมันยังไม่หยุดเอ๊ะเป็นวัคซีนได้ไหม เราทำ อี เอช พี วัคซีนได้ไหม เราก็สนใจกระบวนการหนึ่งซึ่งเป็นกระบวนการที่สำคัญที่สุดของสปอร์เราเรียกว่าการ polar tube shooting การยิง polar tube ออกมาจากตัวสปอร์นะคะพอมันยิงปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะทำตัวเหมือนนั่งร้านตรงนั้นโปรตีนที่อยู่บน polar tube จะทำตัวเหมือนนั่งร้านเพื่อที่จะให้สิ่งที่อยู่ในสปอร์ไหลเข้าไปในเซลล์แล้วก็เพิ่มจำนวนได้นะคะ แบบ พี่พี่เปิดได้ไหม พี่เปิดวิดีโอได้ไหม เออประมาณนั้นนะคะสิ่งที่สนใจคือกระบวนการนี้ มัน shoot ได้ยังไงและใครสำคัญในระหว่างการ shoot โอเคนะคะ โปรตีนตัวหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการ shoot เขาชื่อ พี ที พี ทู พี ที พี ทู Polar Tube Protein ทู นะคะโปรตีนตัวนี้ทำหน้าที่ในการ เหมือนเป็นสะพานให้สิ่งที่อยู่ในสปอร์ไหลเข้าไปในเซลล์ของกุ้งถ้าโปรตีนตัวนี้ไม่ทำงานโอกาสที่ สปอร์ไหลเข้าไปก็จะมีน้อยลงนะคะเพราะฉะนั้นเราจะลองดูว่า tube โปรตีนตัวนี้สามารถใช้เป็นวัคซีนได้หรือเปล่า สิ่งที่เราทำเนื่องจากเราต้องใช้ปริมาณมากไม่สามารถที่จะผลิตโดยปกติได้เราก็เลยไปผลิตในไข่ไก่นะไข่แดงซึ่งมันจะมีราคาถูกกว่านะคะอันนี้เรารอสมาคม ผู้ผลิตลูกพันธุ์สัตว์น้ำ นำไปทดสอบนะคะพี่จง โอเค เราก็ผลิตได้มันจะออกมาเป็น powder แบบนั้นเป็นผงแบบนั้นนะคะใช้ในการผสมอาหารค่ะ และแล้วเมื่อเอาไปผสมอาหารนี้คือผลการทดลองที่เราได้จากการที่เราไปทำงานวิจัยที่ มูลนิฟาร์มสองน้ำที่มูลนิธิชัยพัฒนานะคะในบ่อเลี้ยงกุ้งจริงๆจะเห็นว่าถ้าใช้เนี่ยปริมาณ อี เอช พี จะลดลงประมาณสิบเท่าถึงร้อยเท่านะคะทำสองครั้งก็อยู่ในปริมาณนี้ สิ่งที่มันลดมันจะเป็นเลเวลที่ไม่สามารถทำให้กุ้งโตช้าได้แล้ว อันนี้สำคัญสำหรับ อี เอช พี อย่างหนึ่งที่ที่ทุกคนอาจจะเข้าใจผิด การตรวจ อี เอช พี เจอไม่ได้แปลว่าเป็นเป็นโรคนะคะ อันนี้เป็น characteristic ที่สำคัญของ อี เอช พี ตรวจ white spot แล้ว พี ซี อาร์ positive กุ้งเป็นโรคติดเชื้อไวรัสตัวแดงดวงขาว ตรวจ อี เอช พี แล้ว positive ไม่ได้หมายความว่ากุ้งจะเป็นโรค กุ้งสามารถสู้กับ อี เอช พี ได้ในปริมาณหนึ่ง ถ้าเกิน สิบกำลังสามถ้าถ้าเกินพันหนึ่งพันตัวนะคะ จบไม่ได้ละ แต่ถ้าต่ำกว่าพันลุ้นได้ค่ะ คือเปลี่ยนน้ำซะ แล้วก็ลองดูนะคะว่า stocking density สูงเกินไปหรือเปล่านะจัดการได้ค่ะ ที่ฟาร์มสองน้ำที่เราทำเราไม่เคยมีปัญหา outbreak ของเชื้อ อี เอช พี นะคะ โอเค สุดท้ายที่จะคุยให้ฟังก็คือตอนนี้เราสามารถใช้ผลการทดลองมาไอ้งานวิจัยในการพัฒนาสายพันธุ์ที่ทนต่อเชื้อ อี เอช พี ถ้าถ้าผู้ประกอบการลองดูในบ่อเลี้ยงนะคะ ก็จะพบว่าในบ่อที่ติดเชื้อ อี เอช พี จะมีกุ้งที่แตกไซส์เสมอ ถ้าถ้าติดเชื้อไวรัสตัวอื่น เช่น เอ็ม บี วี เอช พี วี มักจะมีไซส์เดียวคือคือเล็กไปหมดเลยนะคะ แต่ อี เอช พี แปลกมาก มีทุกไซส์ที่เราเรียกว่าแตกไซส์ เราเลยสงสัย เราเลยสนสนใจอยากจะทราบว่า ไอ้ไซส์ใหญ่อะค่ะ ไซส์ใหญ่เนี่ย มันมีอะไรที่อีไซส์เล็กไม่มี แล้วมันทำให้มันโตได้ดี ขณะที่ตัวเล็กติดเชื้อก็ไม่โตนะคะ หลังจากที่เราทำความเข้าใจกับมันเรื่องของเอ่อพันธุกรรมของมันนะคะ ปัจจุบันนี้เรามีสอง Family ที่เราเล่นกับพันธุกรรมของมัน จะเห็นว่า Family ที่สองโตดีมาก ขณะที่ Family ที่สามแตกไซส์อันนี้อันนี้ลูกกุ้งเอ้ยกุ้งอายุเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเรากำลังพยายามทำความเข้าใจอยู่นะเราเข้าใจว่าถ้าเกิดเราเข้าใจแล้วอาจจะมีmarker ที่ใช้สำหรับปรับปรุงพันธุ์กุ้งทน อี เอช พี ได้นะคะ แต่จริงๆเข้าใจว่ามีหลายบริษัทก็เขาจะทำในลักษณะเดียวกับเรา น่าจะได้กุ้งที่ทน อี เอช พี แล้วตอนนี้นะคะ โอเค อันนี้จะสรุปสุดท้ายที่จะบอกว่า สวทช ไม่ได้มีแค่โรคทำงานวิจัยเรื่องโรคนะคะ เราทำหลายเรื่อง เราทำ precision farming เมื่อกี้ ใครสักคนพูดเรื่อง อาร์ เอ เอส อาจารย์อาจารย์พุทธนะคะ พูดเรื่อง Recirculation Aquaculture System อันนี้เราทำนะคะ เรามีprototype อยู่ที่มทรบางพระที่ชลบุรีนะคะ ก็ถ้าถ้าถ้าสนใจไปดูได้นะคะ ทุนคืน สองจุดหนึ่ง ปีค่ะ โอเค มี ไอ โอ ที นะคะ แล้วเราก็คาดหวังว่าในอนาคตเราจะเป็น low carbon หรือ net zero culture system นะคะ เรามีวัคซีน เรามี immuno เชิญเลยนะคะ ถ้าใครสนใจกลุ่มนี้มีมีนักวิจัยดูแลอยู่นะคะ สุดท้ายเราร่วมมือกับมอนะคะ เรามีศูนย์วิจัยและพัฒนาสายพันธุ์กุ้ง ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ทุ่งสายชัยนะคะ พี่บรรจงเป็นที่ปรึกษาโครงการนะคะ ตอนนี้เรา release พันธุ์ชัยยาหนึ่งซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างมอ กับไบโอเทคออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้พัฒนาชัยยาสองค่ะ สุดท้ายอันนี้อยากจะบอกผู้ประกอบการที่สนใจจะพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ ตอนนี้เรามีกลุ่มวิจัยอันนึงเขาเรียกตัวเองว่า Functional Feed Testing and Service นะคะ เราพร้อมที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ไปร่วมกับผู้ประกอบการนะคะ เนื่องจากเรามี researcher ในหลายหลายหลาย field นะคะที่ที่มีความเชี่ยวชาญ แล้วก็มี Facility ที่พร้อมที่จะพัฒนาไปตั้งแต่เริ่มจากไอเดียเลย prototype แล้วก็ Product ค่ะอ่านี่เป็นบริษัทที่ร่วมมือกับเราอยู่ตอนนี้นะคะอ่านี่เป็นทีมวิจัยของพี่เล็กๆหนึ่งทีมนะคะ แล้วก็ความร่วมมือโอเคค่ะ อันนี้เป็นทุนวิจัยที่เราได้ทั้งหมดนะคะ ขอบคุณค่ะ มีคำถามยินดีนะคะ